สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้ามืดครับ วันที่ 17 พฤศจิกายนครับ นี่ครับ หลังวันลอยกระทงครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดครับ มาเก็บเห็ดด้วยครับนี่ โอ้ นี่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดออกตอนเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง ไปครับ เก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง มีดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง บานแล้วครับ เห็ดเริ่มเฒ่าแล้ว แต่ว่าก็งามอยู่ครับ พอได้อยู่ครับ นี่ครับ สองดอกเลยพี่น้อง สวยๆครับ สวยๆ หม่องนี้ยังตุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง ข้างในบาน มีดอกหนึ่งครับ นี่อีกหนึ่งดอกนะครับ งามๆครับ โอ้ พี่น้องครับ ดอกนี้บักใหญ่เลยครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง บานแล้วครับ โอ้ เห็ดออกตอนเดือนพฤศจิกายนครับพี่น้อง สุดยอดครับ 67 ได้ครับ ปี 67 สุดยอดครับ คุณนะพี่น้อง เห็ดไหม ก็ดอกงามๆเลยครับ แข็งเลยครับ ยังไงอยู่ ดอกบานแล้วแต่ว่าก็แข็งอยู่ครับ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง อีก มาเด้อครับพี่น้อง มาเก็บเห็ด เก็บเห็ดนำกันครับ เห็ดออกให้คนกินคักปีนี้ คุณ เก็บฮอดตอนหน้าหนาวพี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้คือใหญ่คักแท้ สิล้างได้บ่ล่ะ พุ่นล่ะ บานเต็มที่ หลายเติบเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ งามๆเลย ดอกนี้ยังสวยอยู่ โอ้ ดอกนี้เฒ่า เอาบ่ได้เลยพี่น้อง เปื่อย ให้เป็นเชื้อต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง สวยๆ สวยๆ ดอกยังงามอยู่เลยครับ ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ ได้เกือบเต็มกระท่อครับผม แจ้งแล้วครับ บรรยากาศป่าครับพี่น้อง <laughs> เห็ดออก วันหลังลอยกระทงมื้อสองมื้อครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 17 ครับ ขอบคุณครับ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง